สมเด็จโตท่านเป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิ ท่านแบ่งภาคมาเกิดเป็นหลวงพ่อกวย คือมาบำเพ็ญเพียรในโลกมนุษย์เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง
แวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
ไม่ใช่พวกใส่ชุดขาวหลับตาเพื่อสร้างภาพเป็นเพียงคนบาปที่ผ่านมาสวัสดีครับผมคนขลังคลังวิชานะครับวันนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับที่ผมเคยเขียนเผยแพร่ไปในหนังสือประวัติหลวงพ่อกวยเล่มแดงครับผมเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนั้นนะครับปัจจุบันก็เป็นหนังสือหายากไปแล้วนะก็ต้องไปหากันเอาเองนะผมได้รวบรวมประวัติเรื่องราวอัศจรรย์ต่างๆของหลวงพ่อกวยไว้หลายเรื่องไม่มีการเผยแพร่มาก่อนผมเป็นคนเผยแพร่คนแรกวันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวด้านจิตวิญญาณลี้ลับอัศจรรย์ระหว่างหลวงพ่อกวยชุตินทโรกับสมเด็จพุทธจันโตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามนะเรื่องราวที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่หลวงพ่อจรูญวัดเฉลิมอาจนะครับท่านเป็นพระคณาจารย์ที่มีความเก่งกล้าทางจิตวิญญาณคือมีจิตเป็นอัศจรรย์สามารถรู้เรื่องราวต่างๆลี้ลับได้นะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรูญวัดเฉลิมอาจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้นะว่าหลวงพ่อเนี่ยสามารถรู้วาระจิตรู้นั่นรู้นี่และสำคัญคือท่านสามารถรู้พลังพุทธคุณพระเครื่องรวมถึงอาจารย์ผู้ปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยโดยรายละเอียดได้ครั้งที่ผมไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยนะขอข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเนี่ยหลวงพ่อจรูญวัดเฉลิมอาจขณะนั้นเนี่ยท่านได้เล่าเรื่องราวหลายๆเรื่องไม่ว่าหลวงพ่อกวยเป็นลูกศิษย์พระศิวลีซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับสามารถดูได้บนลิงก์ด้านบนนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่จะกล่าวในวันนี้คือความเกี่ยวข้องทางจิตวิญญาณระหว่างหลวงพ่อกวยชุตินทโรกับสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีหรือสมเด็จโตครั้งหนึ่งนะครับจากคำบอกเล่าของหมอเฉลียวเดชมาได้เล่าว่าหลังจากหลวงพ่อกวยท่านได้มาร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดกัลยาช่วงปี สองพันห้าร้อย นะครับจะเป็นรูปสมเด็จพระจันโตนะครับแล้วก็มีรูปพระพุทธนะครับวัตถุมงคลชุดนี้เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยวัดกัลยาเนี่ยตั้งใจสร้างมากนะครับนิมนต์พระคณาจารย์จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศในช่วงกึ่งพุทธกาลนะครับบางองค์ไม่ได้มาก็จะส่งชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์พวกแผ่นทองแผ่นจานต่างๆลงมาร่วมในพิธีครั้งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการชุมนุมพระเกจิอาจารย์ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันทราบว่านะครับพิธีครั้งนั้นเนี่ยเมื่อหลวงพ่อกวยได้มาร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลชุดนั้นที่วัดกัลยาแล้วเนี่ยเมื่อกลับไปที่วัดโฆสิตารามเดิมนะณเวลานั้นนะครับวัดโฆสิตารามยังใช้ชื่อว่าวัดบ้านแคเป็นชื่อตั้งแต่โบราณโบราณที่เรียกกันเมื่อหลวงพ่อกวยกลับจากพิธีปลุกเสกวัดกัลยาแล้วหลวงพ่อกวยท่านได้ทำเรื่องเปลี่ยนชื่อวัดให้เป็นทางการเนี่ยว่าวัดโฆสิตารามเพื่อเป็นการระลึกถึงและบูชาสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีคือท่านเอาสร้อยท้ายของชื่อวัดระฆังมาใส่เป็นชื่อวัดท่านคือวัดโฆสิตารามนะสมเด็จพระจันโตกับหลวงพ่อกวยมีความเกี่ยวข้องกันยังไงหลวงพ่อจรูญท่านเล่าให้ผมฟังนะครับและผมได้บันทึกไปว่าความจริงแล้วเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมีความเกี่ยวเนื่องทางจิตวิญญาณกับสมเด็จโตคือก็เรียกว่าเป็นการแบ่งภาคดวงจิตของสมเด็จโตเนี่ยมาเกิดอีกครั้งคือมาบำเพ็ญเพียรในโลกมนุษย์เนี่ยอีกครั้งหนึ่งคือสมเด็จโตท่านเป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระโพธิสัตว์สมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่นะมีการบันทึกไว้ในประวัติสมเด็จโตเนี่ยว่าท่านเคยให้ลูกศิษย์เนี่ยจับลำแขนของท่านว่ากันว่าแขนของสมเด็จโตเนี่ยท่านเป็นท่อนนะไม่มีรอยพับรอยคดรอยงอคือไม่เหมือนกระดูกคนทั่วไปสมเด็จโต ท่านแบ่งภาคมาเกิดเป็นหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยจึงมีความเชื่อมโยงความศรัทธา หลวงพ่อจรูญท่านเล่าให้ผมฟังนะครับว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยที่เวลาหลวงพ่อกวยปลุกเสกเนี่ยหนึ่งก็คือเมื่อใครที่ติดตัววัตถุมงคลส่งหลวงพ่อกวยมาหาท่านเนี่ยผมถามท่านว่าท่านรู้ได้ยังไง ว่าคนคนนี้มีวัตถุมงคลหลวงพ่อกวย หลวงพ่อจรูญท่านบอกว่าท่านก็จะเห็นสมเด็จโตเดินมา แล้วก็มีหลวงพ่อกวยเดินมาด้วย ก็จะรู้เลยว่าคนนี้มีพระหลวงพ่อกวยที่มีผงสมเด็จโตใส่อยู่ด้วยนะแล้วก็เป็นพระหลวงพ่อกวยคือหลวงพ่อกวยเวลาท่านเสกเนี่ยพระหลายรุ่นที่มีผงก็ดีหรือท่านอัญเชิญจะมีสมเด็จโตมาด้วย หรือวัตถุมงคลที่เป็นของสมเด็จโต สมเด็จวัดเกตพระบางขุนพรหมวัดระฆังเลยใครใส่มาหาหลวงพ่อจรูญหลวงพ่อจรูญท่านจะเห็นแต่สมเด็จโตมา ถ้าวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยท่านใส่ผงสมเด็จโต แล้วปลุกเสกด้วยวิชาศิวลีเช่นพวกพระศิวลีถอดพิมพ์อะไรพวกนี้ถ้ามีผงสมเด็จโตอยู่ท่านก็จะเห็นทั้งกายทิพย์ของพระศิวลีลอยมาเลยแล้วก็เห็นสมเด็จโตก็หลวงพ่อกวยสื่อจิตแสดงให้เห็น ผมจึงถามท่านว่าแล้ววัตถุมงคลทุกรุ่นไหมที่หลวงพ่อกวยเสกแล้วมีสมเด็จโตหลวงพ่อจรูญบอกก็ไม่ทุกรุ่นบางรุ่นที่ท่านใส่ผงเนี่ยสมเด็จโตก็จะมาชัดเจน ถ้าเปรียบไปนะท่านบอกว่ามันเกี่ยวกับพลังพุทธคุณเนี่ยสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จโตเสกก็มีพลังแรงพุทธคุณ แต่ก็เป็นเหมือนแบบพระยุคเก่านิดนึงเขาเรียกว่ายังไม่โลกาภิวัตน์ท่านพูดอย่างนั้นนะก็คือหมายถึงว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านจะเสกเร่งไปทางแบบว่าปูดป้าหน่อยหลวงพ่อจรูญท่านบอกผมเลยว่าใครมีสมเด็จโตพระบางขุนพรหมพระวัดเกตวัดระฆังเนี่ยต้องเป็นคนหมั่นสวดมนต์ภาวนา จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นเท่าทวี แต่หลวงพ่อกวยนะท่านรู้ว่าคนยุคนี้สวดมนต์กันมากๆไม่ได้ คือได้นิดๆหน่อยๆแต่ก็ให้หมั่นทำบุญอะไรเงี้ยคือท่านก็เลยจะเสกเร่งเหมือนกับตัวท่านเองเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ยจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือท่านจะจุดธูปตลอดจะจุดธูปต่อธูปต่อธูปในกุฏิตลอดเวลาท่านอยู่คือท่านภาวนาตลอดคือเหมือนภาวนาใช้ช่วยเร่งวัตถุมงคลของท่านให้ลูกศิษย์ไปเนี่ยจะยิ่งเกิดเกิดผลคือเหมือนท่านแบ่งบุญบารมีของท่านเนี่ยเข้าไปด้วยฉะนั้นถ้าใครสวดได้ก็จะยิ่งดีถ้าใครสวดไม่ได้ก็ให้ระลึกนึกถึงทำบุญบ่อยๆแต่ถ้าหมั่นสวดมนต์ภาวนาถ้าได้ชินบัญชรด้วยบทศิวลีของหลวงพ่อกวยด้วยก็จะยิ่งค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขหลวงพ่อกวยเนี่ยในวัตถุมงคลท่านเนี่ยท่านจะประยุกต์จากของครูบาอาจารย์ท่านนะบางรุ่นเนี่ยมีผงสมเด็จโตคือสมเด็จวัดระฆังคือสมัยก่อนอ่ะพี่ชายหมอเฉลียวเดชมาเนี่ยมาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ได้ผงพวกพระที่เปิดกูกันไปเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านก็ได้ผงส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วก็เป็นหัวเชื้อที่ไปผสมใส่พระท่านและท่านได้ผงจินดามณีของหลวงพ่ออิ่มคือได้วิชาด้วยแล้วก็ได้ผงเก่ามาด้วยท่านก็เอาผงจินดามณีเนี่ยใส่ลงไปด้วยฉะนั้นวิชาหลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าใครสวดได้คือบทศิวลีก็ดีบทจินดามณีก็ดีชินบัญชรด้วยก็จะยิ่งดีนะพวกพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยท่านก็จะยังมีคาถาเลยนะว่าเวลาเข้าที่คับขันอะไรเงี้ยท่านก็จะให้ภาวนาชยาสลากตาอะไรเนี่ยก็คือบทย่อนะหัวใจชินบัญชรทุกอย่างท่านก็มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงและพระส่วนใหญ่นะพวกพระสมเด็จหรือพระเนื้อผงหลวงพ่อกวยมักจะเสกด้วยคาถาชินบัญชรด้วยนะผมเนี่ยได้เผยแพร่เรื่องนี้ไปจนภายหลังวัดระฆังเองเนี่ยก็ได้สร้างวัตถุมงคลเป็นรูปสมเด็จโตกับหลวงพ่อกวยนะก็ให้รู้ว่ามีความเชื่อมโยงด้านจิตวิญญาณของสองท่านเนี่ยอะ
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยใครเขาจะสร้างขนาดวัดต้นฉบับเขายังสร้างตามเรื่องราวที่ผมเผยแพร่คือไม่มีใครเชื่อนี่ก็อีกเรื่องนึงก็ว่ากูบ้าคนเดียว
แต่คือเรื่องนี้มันมีจริงๆหลวงพ่อจรูญท่านเคยกล่าวถึงและลูกศิษย์หลวงพ่อจรูญก็จะรู้กันนะอันนี้ผมก็เลยมาเผยแพร่อีกเรื่องนึงนะครับว่าหลวงพ่อกวยท่านมีความเชื่อมโยงกับสมเด็จโตใครที่ไม่มีสมเด็จวัดระฆังแต่มีพระผงของหลวงพ่อกวยส่วนใหญ่เป็นพิมพ์สมเด็จอันไหนที่สมเด็จโตไม่ได้มาเสกส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ขุนแผนคือหลวงพ่อกวยท่านจะออกไปทางเสน่ห์ มากๆ <laughs> แล้วต้องบอกไว้ขุนแผนเนี่ยวันหน้าเดี๋ยวก็จะมาเผยแพร่นะว่าพิมพ์ขุนแผนหลวงพ่อกวยพิมพ์ไหนอะไรยังไงเพราะบางพิมพ์ท่านเอาพระสนามพระปลอมสมัยก่อนมาถอดพิมพ์ก็มีนะอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อมโยงด้านจิตวิญญาณระหว่างสมเด็จโตกับหลวงพ่อกวยนะครับในวันหน้าก็จะมีเรื่องราวของพ่อกวยต่อๆไปที่จะมาเผยแพร่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ
ทุกคืนสวดมนต์และขอพร ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีและ be strong ไม่ให้หวั่นไหวกับคำนินทาและสายตาที่คอยมองจากคนที่มองว่างมงายทั้งๆที่เขาไม่เคยลอง ยังคงยึด